อกหักทั้งประเทศ ฮันโซฮี และรยูจุนยอล ซุ่มปลูกต้นรักอีกคู่ แม้ก่อนหน้านี้ต้นสังกัดจะออกมาปฏิเสธความสัมพันธ์ของพระเอกรยูจุนยอล กับนางเอกฮันโซฮี ว่าทั้งคู่ไม่ได้คบกัน ฮันโซฮีไปเที่ยวกับเพื่อนสนิทกัน ส่วนรยูจุนยอลไปถ่ายงาน และเป็นทริปพักผ่อนส่วนตัว แต่ล่าสุดฮันโซฮีได้ออกมาชี้แจงเคลียร์ทุกประเด็นผ่านบล็อกส่วนตัว พร้อมยืนยันสถานะกับรยูจุนยอล สรุปได้ใจความสั้นๆ ดังนี้ เจอกันที่นิทรรศการ แต่เจอผ่านเพื่อน ได้ยินว่าจะทำงานด้วยกันเลยแวะไปทักทาย กำลังศึกษาดูใจกันเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งฝ่ายชายเลิกรากับอดีตแฟนสาวตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสาม แต่ข่าวออกพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม ขอโทษแฟนๆ และไฮเยริสำหรับโพสต์ต่างๆ ที่ไม่ดีเกิดขึ้น และยอมรับว่าใช้อารมณ์ ขณะเดียวกันต้นสังกัดของรยูจุนยอนก็ได้ออกมาแถลงในเวลาต่อมาว่าเขากำลังออกเดทกับฮันโซฮีจริง สวัสดีนี่คือ ซี จี Studio เริ่มต้นด้วยรายงานเกี่ยวกับการพบเห็นที่ฮาวาย บทความคาดเดาเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวของรยูจุนยอนเริ่มปรากฏขึ้น เราอยากจะบอกคุณข้อเท็จจริง รยูจุนยอนและฮันโซฮี เริ่มออกเดทเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสี่ เขารู้จักฮันโซฮี หลังจากที่เขาได้ยุติความสัมพันธ์กับฮาเยริ และเมื่อเร็วๆนี้ทั้งคู่ได้ยืนยันความรู้สึกที่มีต่อกัน เราขอให้สื่อเคารพความเป็นส่วนตัวของพวกเขา มากกว่ามุ่งเน้นไปที่การยืนยันอย่างเป็นทางการสำหรับการถ่ายทำโดยไม่ได้รับอนุญาตในช่วงวันหยุด แต่หลังจากที่ไม่ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ สิทธิส่วนบุคคลของนักแสดงก็ถูกละเมิดอย่างร้ายแรง เนื่องจากความเข้าใจผิดที่ไม่จำเป็น และการคาดเดาที่เกิดขึ้นทั้งเมื่อวานและวันนี้ เพื่อปกป้องสิทธิส่วนบุคคลของนักแสดง บริษัทจะไม่รับหน้าที่ในทุกคำขอในการเปิดเผย หรือพิสูจน์ชีวิตส่วนตัวของศิลปินของเรา โปรดเข้าใจ นอกจากนี้เราจะดำเนินการทางกฎหมายอย่างเข้มงวดสำหรับการใส่ร้าย หรือโพสต์ที่แชร์ข้อมูลอันเป็นเท็จ ซึ่งมุ่งเป้าไปที่นักแสดงของเรา ผ่านทางทีมกฎหมายของเรา ขอบคุณ